ก่อนที่มันมันโรคใบกรอบใบแห้งเป็นเชื้อรายุบมาก
โหมัน มันยุบแบบนี้เลยใช่ไหมคะพ่อเนี่ย
นะยุบแบบนี้เลยเนี่ย ยุบอย่างนี้เลยนะนี่มันแตกมาใหม่
อืม ช็อตหนักเลยใช่ไหมพ่อ
ช็อตหนักเลย
กลุ้มใจเลยเนาะเราอะเกษตรกรด้วย
นึกว่าจะโละไปแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
นี่เลยไม่ได้โละ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับทีมงานเข้แดงนะคะ วันนี้ทีมงานเข้แดงนะคะ พาลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ เดี๋ยวรบกวนพ่อแนะนำตัวเองหน่อยจ้า
ผมชื่อนายกสิเดช อินรับมุกอยู่หมู่เก้าตำบลหนองจิก อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
โอเคค่ะ คุณพ่อก่อนที่คุณพ่อจะรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ตัวชุดนิวคาร่าในแปลงเป็นยังไงบ้างคุณพ่อ
มันเป็นโรคใบแห้ง
เป็นใบแห้งใช่ไหมคะ
ใช่ใบกรอบใบหน้าตอนนี้ฉีดไปทีเดียวก็ ดีขึ้นมากำลังออกรวงตอนนี้
อืม เดี๋ยวให้พ่อพาดูหน่อยว่าใบกรอบใบแห้งที่พ่อว่ามันเป็นยังไงเนาะ
อย่างนี้ ใบมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
ใบกรอบ ใบแห้งมันจะเป็นเชื้อรา
อันนี้เป็นเป็นหนักเลยใช่ไหมคะคุณพ่อ
เป็นหนักเลย
อืม
ตอนนี้ก็ แตกขึ้นมาใหม่เขียวกำลังออกรวงแล้วตอนเนี้ย
อืมใบใหม่ที่แตกขึ้นมาก็ไม่เป็นไม่เป็นเชื้อราแล้วเนาะ
ใบใหม่ที่แตก ไม่เป็น ไม่เป็นละ
ค่ะ แล้วหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์นี่คือถูกใจไหมคะคุณพ่อ
ถูกใจ
ฉีดอันนี้ฉีดไปกี่รอบแล้วคะ
ฉีดรอบเดียว
ฉีดรอบเดียวแล้วเอ่อพ่อฉีดไปยี่สิบกว่าวันแล้วเนาะใช่ไหมคะ
อ่าตอนยี่สิบกว่า
ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะ
เดือนที่แล้วตอนที่กำลังเป็นใหม่ๆอ่า
อ๋อ เป็นใหม่ๆเลยกลุ้มใจเลยตอนนั้น
กลุ้มใจนึกก็จะโละแล้วนะไม่ได้ นึกว่าจะโละหวานใหม่นะตัวมันนี่มันแตกขึ้นมาใหม่
<laughs> อ๋อ พอเจอชุดนี้ไปฟื้นขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ฟื้นขึ้นมา
อืมแล้วความพึงพอใจในผลิตภัณฑ์ล่ะคะคุณพ่อ
อ่าพอพึงพอใจมาก
พึงพอใจมากเลยเนาะ
อ่ามันก็แตกขึ้นมาเขียวแล้วน่ะ
อืมไม่เป็นเลยใช่ไหมคะเนี่ยตอนนี้
ไม่เป็นละ มันก็ใบแตกขึ้นมาใหม่
คือว่า ค่ะ
ที่ยุบไปยุบไปที่แตกขึ้นมาใหม่ก็แตกขึ้นมาใหม่
อืม โอเคค่ะคุณพ่อ งั้นวันนี้นะคะสำหรับทีมงานเข้แดงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ จะเป็นครับ